ครับในกรณีที่ศาลนะครับ รับ นะครับพิจารณาไต่สวนคดี เกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรการติดคุกหรือ กรณีการ ป่วย อะไรพวกนี้ ของนายทักษิณเองนะครับ หลายท่านก็อาจจะ ไม่ไว้ใจศาลนะพูดตรงๆทุกวันนี้ <laughs> ชาวบ้านนะ แต่เราก็ต้องเคารพศาลนะครับ แต่ผมก็ยังเห็นความน่าเชื่อถือหรือว่าความจริงใจของศาลอยู่นะครับ ก็ศาล ก็ไม่มีใครแจ้งใครชี้นะครับ ในเรื่องที่ศาลจะต้อง รับผิดชอบ นะครับตามกฎหมายในประเด็นนี้ นะครับแต่ศาลก็ มีดุลพินิจเองที่จะ เห็นว่าเรื่องนี้ อยู่ ในกฎหมาย อยู่ในความรับผิดชอบนะครับ อยู่ในความรับผิดชอบอยู่ในกฎหมาย ที่ศาลนะครับ จะต้อง พิจารณาเรื่องนี้นะครับเองหรือว่า เรียกไต่สวนเองเรื่องนี้นะครับเพราะมันมีข้อกฎหมายอยู่ ก็ศาลก็ในเมื่อศาลนะครับมีดุลพินิจเองนะครับ มีดุลพินิจเองพิจารณาเองแล้วว่า สมควรตามกฎหมายที่ ศาลต้องรับผิดชอบในกรณีนี้ ในประเด็นในข้อกฎหมายข้อนี้ที่ว่าเมื่อศาลสั่งให้ติดคุกไปแล้วแล้วเกิด คนที่ไปติดคุกเกิดมีการทำอะไรแล้วไม่ติดคุกไปเป็นไปตามกฎหมายอย่างถูกต้องอะไรพวกนี้ นะศาลก็ต้อง มีอำนาจที่จะพิจารณาได้อีกนะครับ เอากลับมาพิจารณามาไต่สวนนะครับ ตามความผิดตาม เพื่อให้เกิดความถูกต้องนะครับหรือเอาผิดกับคนที่ทำผิดนะครับ ก็ ศาลมีดุลพินิจเองนะครับมีเจตนาที่จะรับผิดชอบทำเองอย่างนี้ก็ ศาลก็มีเขาเรียกอะไร สำหรับผมก็ถือว่าถ้าศาลมีดุลพินิจ มีความ อะไรรับผิดชอบที่จะทำเองนะครับ เห็นข้อกฎหมายที่ศาลนะครับต้องรับผิดชอบทำเองนะครับพิจารณาเองไต่สวนเองนะครับออกมานะครับ ออกมากล่าวเองว่าจะรับผิดชอบ ในการที่จะพิจารณาเรื่องนี้เองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การติดคุกของนายทักษิณเรื่องของการป่วยเปื่อยอะไรพวกนี้ นะครับก็แสดงว่าศาล ก็มีความจริงใจและก็มีความน่าเชื่อถืออยู่นะครับเราก็ดูกันต่อไปนะครับ เจริญธรรมครับ